อ่ะ คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะมาชมครับการขึ้นโดรนนะครับ การขึ้นโดรนของทีมงานพี่หนึ่งบ้านห้วยสำราญนะครับ น้ำหนักเกือบ 50 กิโลนะครับผม ทั้งคันทั้งน้ำนี่น้ำหนักเอาเรื่องเหมือนกันนะ อ่ะ เดี๋ยวก็พามาชมครับคลิปสุดท้ายนะครับผม ฝากกันไว้ด้วยครับผม โดรนเพื่อการเกษตร ใครสนใจอยากจะติดต่อไปพ่นยาพ่นปุ๋ยหว่านปุ๋ยได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เบอร์โทรพี่แกตามนี้เลยนะครับ แอดไลน์ก็ได้ครับผม สแกนเอานะครับ นี่ครับ หว่านปุ๋ยพ่นยาหว่านเมล็ดฉีดฮอร์โมนนะครับผม ทุกวันนี้ก็เทคโนโลยีใหม่ๆก็เข้ามาเยอะนะครับ หลายคนหลายท่านก็เลือกเอาไปใช้นะครับผม ราคาอาจจะสูงนะครับผม แต่ก็ยุคนี้นะครับผม ยุคแข่งขัน ใครมีโอกาสได้ครอบครองก่อนก็สามารถหาทุนได้ไวนะครับผม ไร่ละ 100 บาทนะครับ ค่าให้บริการไม่รวมพวกปุ๋ยอะไรไม่รวมนะครับ แต่ค่าให้บริการนี่ไร่ละ 100 บาทนะครับ ค่าตัวเขา 600,000 กว่านะครับ อ่ะ พร้อมแล้วครับ เอ้ย มาชอบ มาชอบ ไปแล้วครับ สุดยอดพี่น้อง ของพวกนี้ถ้าไม่มีใจรักนี่ไม่กล้าซื้อนะครับ บินไปจุดหมายแล้วครับผม อ่ะครับผม ตอนนี้ก็เก็บแล้ว <laughs> เสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับผม 4 ไร่ แป๊บเดียวไม่กี่นาที เอาเดี๋ยวมาดูวิธีการเก็บนะครับผม
อันดับแรกแขน
แขน
ของตัว T30
ครับ
เราจะดูจากตัวแขนฝั่งนี้มันต้องเก็บก่อน
ครับ
จะมีล็อกของมันเราก็กดล็อกปุ๊บ
อ๋อ ครับ
ก็เก็บเอา ปึ๊บ อันนี้พอดีจะวิคลายล็อก
เขาจะมีชุดล็อกของเขาให้ อ๋
อันนี้
อ
เรียกไม่ได้ลูกอันนี้มันมียาอยู่
ลูกมาได้เลียได้ตายแล้วลูก
สีขาวๆนี่เมื่อวานพ่นยามา
ครับ
ตัวเขาเป็นเลียแล้วเนี่ย
ประมาณนี้ครับ
ตัวนี้ก่อนตัวที่มันยื่นออกมา เข้าข้างใน
ครับ
ล็อก
พวกอากาศยาน โดรนการบินตัวนี้ต้องเน้นพวกน้ำหนักเบาเนาะ
ค่ะมันจะเป็นคาร์บอน
อุปกรณ์พวก body ของเขาก็จะเป็นคาร์บอนนะครับ เบาไม่หนักแต่ว่าแข็งแรงนะครับ
ขนาดจะหนักแบตเตอรี่
แต่ถ้าร่วงมาจากระดับสูงนี่ก็เอาเรื่องกันนะ <laughs> ถ้าร่วงนี่ก็อันตรายนะครับ ก็ คนใช้งานก็ต้องมีประสบการณ์นะครับ แล้วก็สภาพพื้นที่สำคัญที่สุดนะครับผม นี่ เดี๋ยวมาดูครับผมว่า จะยกเก็บขึ้นรถกระบะ กระทัดรัดขนาดไหนนะครับ
เพิ่งช่วยมาช่วยยายกไป ยกไหวเปล่า ไหวไหม ทำได้ไหมลูก
<laughs> เอา
เอาฝั่งไหนอะถนัดฝั่งไหน
มาดูครับผม
ใช่ฝั่งไหน
สาวๆก็ยกได้ครับ
ฝั่งถนัดก่อน
น้ำหนัก
สาวๆยกได้
ถอน
โอ้แต่น้องไม่ชอบถอยหลังอ่ะ
เดิน ดีครับ วิธีการเก็บ
ยกสูงได้ไหมถ้ายกสูงได้ยกแบบนี้ ยกได้ไหม
อุปกรณ์ของเขาก็จะประมาณนี้ครับผมมีเครื่องปั่นไฟนะเป็นชุดชาร์จแบตเตอรี่นะครับ
ดูด้วยนะก่อนค่ะ 1 2
นี่ครับ รถกระบะคันเดียวก็
โอ้ยเจ็บไหล่
<laughs>
เดี๋ยว
สามารถออก พี่กระบะในโฟวินเปล่า
ยังไงนะครับ
กระบะใน
เป็น
4x4 ไหม
ไม่ครับไม่
โอ้โหแล้วถ้าเป็นไปลุยช่วงหน้าฝนเนี่ย
ก็เราจะมีเพิ่มอีก4 ล้อ
อ๋อ
รถไถอีก4 ล้อ
<laughs> ลากใช่ไหม
รถไถ4 ล้อช่วยลากเวลาจมอันนี้ผมออกแบบไว้สำหรับกรณีเอา T20 ไปด้วย
อ๋อครับ
คือ T20 มันก็มีเครื่องปั่นไฟ
สะดุดด้านบนใช่ไหม
ไว้ข้างบน แล้วก็ตัวโดรนเราก็จะหันแนวตะแคงซึ่งก็จะวางได้ถึง2
ครับ
ตัว
ตอนนี้ทีมงานของพี่หนึ่งก็มีอยู่สองตัวนะครับ
เฮ้ยยา
ไปที่ไหนอีก
ถังแตกนี่หว่า ถังน้ำยาเนี่ยใช่ไหม
มีอยู่2ตัวนะครับ
ผมไม่ใช่เว้ยรอยถังแตกตกใจ
เอาพี่หนึ่งยังไงฝาก
ก็ ช่วงพื้นที่บุรีรัมย์สุรินทร์เขตติดต่อกันนะครับไม่ใช่บุรีรัมย์แถวนางรองแถวอะไรนะ วันนั้นมีใครโทรมานะประคำ
ไกลนะ
10 ไร่แล้วก็ไปไม่ไหว ก็ฝากไว้บุรีรัมย์สุรินทร์เขตต่อกันช่วงนี้มหาสารคามก็ยังไปได้อยู่
ครับ
พุทธไทยสงฆ์ก็ไปได้นะครับ แล้วก็ชุมพลบุรีอันนี้พื้นที่ใหญ่เลยนะก็ไปได้ก็สนใจก็ติดต่อมา
ครับ
ทั้งฉีดพ่นหว่านฮอร์โมนนะครับ ช่วงปลายฤดูกาลของทำนาข้าวก็ฉีดฮอร์โมนก็สำคัญเพราะว่าผมเห็นหลายเจ้าใช้คนไปเดินฉีด ก็จะเป็นทาง
ใช่ใช่ใช่
เสียหายพอสมควร
ครับ
ถ้าใช้โดรนก็ลดต้นทุนลดปัญหาลดเรื่องนี้ไปเยอะ
ครับ
ก็ฝากไว้ติดต่อได้ครับ 081 435 3149 ครับ
ครับ
หรือถ้าขี้เกียจจดเบอร์ก็โอกามอสโดรนเกษตรครับเพจ Facebook
แล้ว add ไลน์
add ไลน์ก็จริงๆ add ไลน์มันใช้ชื่อฟาร์มห้วยสำราญฟาร์ม search หาได้เลยครับห้วยสำราญฟาร์มก็เจอ
add ไลน์ตัวนี้ได้ไหม
add ไลน์QR code บนโบรชัวร์ก็ได้
ครับบนโบรชัวร์นี้ก็ได้ครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนี้
เดี๋ยวอาจจะรบกวนตัดขึ้น insert หน้าจอหน่อย ฝากด้วยครับ
โอเคครับผมยังไงฝากกันด้วยครับผม add ไลน์ตัวนี้ครับผม
ทักทาย
เบอร์โทรนะครับทักทายไปติดตามข่าวสาร
ก่อนว่าแปลงจำนวนเท่านี้ระยะเท่านี้อยู่ไกลจากผมเท่าไหร่ก็จะได้คุยกันต้นทุน
ครับผม
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับเจรจากันครับ
หว่านปุ๋ยเม็ดได้ด้วย
หว่านปุ๋ยเม็ดได้ด้วยครับ ก็จริงๆเรามีแพ็กเกจทำไว้แต่ว่าเผอิญผมติดงานที่อีกที่หนึ่งทำให้ผมไม่โปรโมทละแต่ก็เบื้องต้นก็ผมมีฟาร์มไส้เดือนด้วย
ครับ
ผมทำปุ๋ยมูลไส้เดือนอัดเม็ดหว่านพร้อมโดรนซึ่งให้บริการทีเดียวก็
คือที่ศูนย์ของพี่นี่มีปุ๋ยชีวภาพด้วย
คือเราทำฟาร์มไส้เดือนนะครับ
ฟาร์มไส้เดือน
เราจึงมีมูลไส้เดือนอัดเม็ดจำหน่ายด้วย ซึ่งเราก็จะเอามา merge กันเป็นให้บริการหว่านปุ๋ย
ครับ
มูลไส้เดือนอัดเม็ดด้วยโดรนซึ่งค่าบริการก็อยู่ 300-400 บาทต่อไร่
อ๋อโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไม่รบกวนพี่แกนะครับจะได้ออกไปไหนต่อ
ไปต่อศรีขอนภูมิครับ
ศรีขอรภูมิ
ศรีขอรภูมิใช่ตอนนั้นฉีดยา
กี่ไร่
ยา31 ไร่ครับ
31 ไร่อ้าวพี่เดินทางปลอดภัย
ขอบคุณครับผม
ครับครับผม
ยายได้จ่ายตังค์เสียตังค์แล้วดีใจด้วย
ใจด้วย
เที่ยวหน้าประมาณ3 สัปดาห์ยายเดี๋ยวผมติดต่อคุณน้ำฝนแล้วเดี๋ยวจะมาพร้อมกันนะครับ
จ้ะ
ก็ฝากคุณยายถ้า
เดี๋ยวยายหาทีมให้
หาลูกค้าเพิ่มจะได้
จ้ะ
มาแล้วช่วยเลย
แถวนี้แถวนี้
จ้ะสักไม่ยาย
มีถ้ามีมาเขาก็สนใจเยอะในลุงนี่ก็สนใจอยู่
อย่าเกิน200 ไร่นั้นผมไม่ไหว
ให้ได้ที่20 ไร่
เมื่อวานไปชุมพลบุรี100 ไร่
จ้ะ
100 ไร่แต่เขาขับรถไกลหน่อยทำให้
อ๋อ
ถ้าใกล้ๆติดๆกันเนี่ย200วันหนึ่ง250พอไหว
ได้
วันหนึ่งได้กี่ไร่
250เคยทำสูงสุด250ยาย
ตาเชือกเนียบาน
แต่ถ้า
ไงคุยเวลี
หมดสัญญาเนาะถ้าน้องตัวเทยเสรน้องตัวเบ
ตัวตะเบ๊
จ้า
ตะเบ๊โอกม
เบขมด
โอ้ยายมีนาอยู่
ยายบอก
ที่นามีที่นาอยู่
ก็บอกยายเขาบอกสัญญาเช่าปี67ใช่ไหม
จ้ะ
ถ้าเขาไม่เช่าต่อบอกเราเดี๋ยวเราเช่าต่อ
เต็มตู้เลยยาย
เอ๊ะเรา
เรา
จ้า
อ๋อ